กลับมาพบกับผมโรบินคุงอีกแล้วนะฮะอ่ะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเล่น Let's Play กันเวอร์ชันที่ห้านะฮะอ่า ไหน เอา bone meal มานี่ เอ้ย อยู่ไหนวะ เฮ้ย เอาล้อเอากระดูกมานี่ เออ ก็
ค้างหนัก ก็จะหาถามมาเอา
อ่า นี่คือ
โคตรเลย
เอ่มดอกไม้ที่ผมไปหามาได้นะฮะ ผมขอปลูกไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่า ข้างฟาร์มข้าวผมเลย ปั๊บ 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 อ่า จากการที่ผมไปหา เอ่อ อะไรนะ นี่มาแสนไกลนะฮะ ผมได้เดินผจญภัยไปแล้ว ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า ทีนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะฮะ
อืม
นะครับ ผมลืมอัดนะ อ่ะ นี่คือฟาร์ม sugar cane ของเรานะฮะ ซึ่งก็เติบโตพอสมควรแล้ว อ่า แล้วนี่ก็ คือโต๊ะ enchant ของเรานะฮะ โอ้โห นี่วางดอกไม้ประดับไว้เลย
เป็นไอ
นี่ ไม่เอา ไม่เอา เออ ไหน ขอ bone meal หน่อย กระดูกอะ
จ้าฟาร์มสเกลหรือฟาร์มสเกล
มีกล่องอยู่ใช่ไหม
เออไม่รู้ฟาร์มสเกลหรือฟาร์ม
โอเค
ฟาร์มสเกล
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอ ขอ
ฟาร์มสเกลขึ้นแดงกับนี้
อ่ะ เดี๋ยวผมขอแนะนำฟาร์ม skeleton ด้วยนะฮะ
ถ้าเราเปิดกล่องให้ได้
เออ เดี๋ยวเรื่องต้นไม้อะไรเนี่ย ผมก็ได้ไปหามาเยอะแยะแล้วแหละครับ ตอนนี้
เย้
เย้ นี่คือความคิดของเรานะฮะ อ่า เอาไม้เก็บใส่กล่องมาเลยนะฮะ เดี๋ยวนี้เราจะไปปลูก sapling กันเลยนะฮะ นี่เก็บอะไรก็ได้มาเยอะแยะนะฮะ แม่ผมนี่ adventure เหนื่อยมากเลยนะครับเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยว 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 อะไร เอา เอา เอานี่
เดี๋ยวกูขึ้นคิวต่อไปก็แล้วกัน
อ่า เดี๋ยวขอลงไปฟาร์ม skele กันก่อนนะแป๊บนึง เอ่ม ไปเอาอะไรนะ
บน โบ
bone meal นะฮะมาทำ
โบ
เอ่ม ต้นไม้ของเรานะฮะ
ไปขายนะ
โอ้โห แหลกมากเลยพอมาตรงนี้แล้ว นะ ไปทางไหน
ไปตามทางเลยใช่ไหมเราลองทาง
อ่า
ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย
วันนี้เราก็จะมา พาไปดูฟาร์ม skeleton ของเรานะเลี้ยวซ้ายตรงไหนวะ
ตรงไปเลี้ยวซ้ายตรงไป
อ๋อ อ๋อ จำได้ละ อ่า ฟาร์มสเกลของเรานะฮะ อ่า เราจะพาไปดูกันเลยนะฮะ นี่ฮะ การออกแบบฟาร์มสเกลของเรานะฮะ ก็ได้มาจาก เอ่อ อะไรนะ
เออแป๊บหนึ่งสมองคิดเรื่อง
ใช่ฮะ เออ เดี๋ยวแล้วทางลงอยู่ไหน
ทางลง สมองมีด้วยสมองตอนนี้มีด้วยนะเนี่ยสูงไหมล่ะ
อ่า โอ้โห
มือหน่อย
ยอดแล้วฮะ เอากระดูกมา เอากระดูกมา อ่ากระดูกเจ็ดอัน
ยัง
เอ้ย มีท็อตด้วย
ต้องเสียใจ
โห นี่คือชุดเกราะนะฮะ ผลผลิตของเรานะฮะ นี่
เอา ไปหาประตูมาเต๋อ ไปก่อน
อ้อย
ถามคุย ยังพอกันมา
จะขอตีสเกเลตันแป๊บนึง เอาหาน้องกูไหม
ไอ้ไอ้บินนี่อาหารที่กองเลย แลกว่าเปิดก็โตครับไม่ได้อ๋อได้ครับ
อันเราขึ้นไปกันเลยนะฮะ วันนี้เราก็เก็บ sapling มาได้สามอย่างฮะ ซึ่งผมก็ เอ่อ คือเป้าหมายผมเนี่ย คือจะหา biome jungle ใช่ไหม แต่มันไม่เจอนะฮะ ว่าเจอแต่ทะเลฮะ เอ้ย ไหนทางขึ้นของเราอยู่ไหน ทางนี้ใช่ไหม อ่า อาจจะเป็นทางนี้แหละ หรือมันตัน เอ้ย ขึ้นยาก เอ้ย ตก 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 ป๊าบ ป๊าบ ทางนี้แหละเนาะ กล่องในนี้ไม่มีใครเอาไป กล่องเปล่านะ อ่า ถือว่าประดับ อะไรนะ ประดับแมปกันก็แล้วกันนะฮะ เออ ขึ้นไม่ได้ โอ้โห ตอนนี้ก็เป็นเวลามืดนะฮะ เวลากลางคืนนะฮะ
มานอนมาแลกโคตรเลย
อื้อหือ creeper เดี๋ยวทางกลับบ้าน เห็นแล้ว โอ้โห แหลกมากเลย ถ้าเป็นฝนตกนี่ อย่าพูดถึงครับ
เฮ้ยวีดอยู่ไหนวีดวีด
ปลูกสิฮะ
โอ้บ้าเราเจอเกี่ยวเก็บเกี่ยวมาแล้วเส้นเลย
กูปลูกขึ้นมันไม่ได้หรอก
วีดวีด เข่าอ่ะเออเจอเราเดี๋ยวก่อนจะเอาไปขุนน่ะวัว
อ่ะมาเข้ามานอนก่อน
นอนนอนก่อนมาแล้วแล้วโคตรเลยอ้าวทำก้อนเล็กกันเลย
กูยังไม่ทำเอ้ย ทำไมมี monster วะ
ไหน
บนนี่เหรอ ไปปักไฟปักไฟ เดี๋ยว ก็เข้าไปหา glowstone กันนะฮะ
เอ้ามอนเตอร์ไว้เตอร์นอนหนึ่งกัน
เมื่อกี้กูได้ยินเสียง monster ไอ้เหี้ยเปิดการแจ้งเตือนให้ดูเลย ไปนอนกัน
คือกล้องนอนไม่ได้
ค้างค้าง นั่นไง
มีเสียง monster อยู่คนเดียวเนี่ยวะ ไปทุบไปนอนบ่อนอื่นไป
กู กูมีครับน้อย
มันแลก ค้าง อะไรว่าดีมาจากน้ำหมีเป็นเลยแบบไปเถอะ
โอ้ตอนนี้เพื่อนแหลกนะฮะ รอสักครู่อ่านอนได้แล้ว อ่าตื่นมาพบกับเช้าวันใหม่
โอ้โอ้เอวเค
อ๋อสูดอากาศ อ่า กับตัว เออซึ่ง sapling ที่ผมได้มานะฮะจะต้องไปปลูกเลยนะ
ไปเลยสหายข้าเจสัน
นี่ใช่ไหม แล้วก็
ที่มีหัก
หา bone meal มาเยอะๆ
ที่จะหักเลยเจสัน เอื้อเขาเป้า
กล้องตอนไหนมันจะโตวะ
อะไรน่ะ
นี่น่ะ
อะไรน่ะ
ต้นนี่น่ะ
ต้นอะไรล่ะ
ต้นโอ๊กใหญ่น่ะ
มันปลูกข้างกันหน่อย
รู้
คือมันต้องใช้ sapling ของมันสี่อัน
ถ้าจะใช้ต้นใหญ่ๆนะ
นี่ให้ดินลง
เออ
เออเซอร์ซับเซตติ้งสี่กัน
เอางั้นปลูกต้นอาคาเซียไปก่อนนะ
เฮ้ยซอมบี้วิลเลจเจอร์ แล้วใครยิงวะเนี่ย
เออ
มันครับ
เกิดบนมิวที่ยากนะ
เฮ้ยหน้า
อ่า เดี๋ยวไปกัน อ้าวทีเดียวได้เลย ก็โอเค อ่าถ้าไม่ใครปลูกก็เอามาไว้บนเดิมมาเลย ทำไมต้นนี้มันไม่โตวะต้นนั้นทีเดียวโต เฮ้ยใครบูซอมบี้วะ
มีใคร อยู่คนเดียวอยู่อยู่ป่า
ทำไมต่อวัน
ออกล่าล่า
เฮ้ย skeleton เฮ้ย
แต่มากูเห็นเลยหัวเงี้ยเลย
อ้าว ดาบแตกพอดีเลย ใช่ป่าวะ เออ อย่างนั้นได้ เออ ต้นโอ๊กใหญ่ปลูกไม่ได้ฮะ ไม่รู้เหมือนกัน
มีหนังไหม
เออ มีฮะ อยู่ใน
ไหนมาอยู่ไหนเนี่ย
เออหนัง
มีหนังอยู่ในกล่อง
ครับ
กล่องบน กล่องบนฮะ มีห้าอัน ได้ bookshelf อีกสองอัน จะแกะ มองทำไมฮะ แหลกแล้วฟันไม่โดนอีก อืม ซึ่งแมปของเราก็พัฒนากันเร็วนะฮะ
นี่เรื่องที่นี่
พอเด็กสามคนนะไม่ได้เด็กคนเดียว
นี่ฮะ
ถ้าเด็กคนเดียวก็จะพัฒนาได้ถึงขนาดนี้โอ้นานลำบาก ใช่ไหม
ใช่ฮะ มีความร่วมมือของความร่วมมือของของเพื่อนนะฮะ
ตอนนี้ที่ขาดแคลนที่สุดก็คือ
เออซึ่งระหว่างการผจญภัยนะฮะ สิ่งที่ผมไปเจอคือ เอิ่ม
เอิ่ม
เอ่อ ทะเลอย่างเดียวเลยนะฮะ ผมไม่เจออะไรเลยนะฮะ
นี่แดงหมด ทุกคนเลย เออ
เฮ้ย เดินไปไหนวะ เฮ้ย เดินไปไหน เฮ้ย ทำไมต้นไม้ต้นนี้ตัดหมดปะเนี่ย
มันมดต้นใหญ่
รอยใครมาตัดไว้วะ
ไม่ดูมันก็มาตัดกันเนี่ย
โอ้ย ตัดไม้ออกก่อน
เจสันไปเลยอุทอ เจสัน
อ่า ต้นใหญ่ด้วย
หมาทะลวงนรกนะเว้ย อาชาทะลวงนรก อาชาม้าแบกม้าแบก
อาชาอาเชอร์ อ่า เรา part นี้เราก็จะทำประตู Nether กันเลยนะฮะ มา ผมขอ obsidian หน่อย
มีในกล่อง
โอเคฮะ
พูดมาแต่ part แรกๆนะฮะไม่เอามาใช้
เออ ขุดมาตั้งนานแล้วฮะ ตอนตั้งแต่เจอ กล่องไหนฮะ กล่องแรกเลยฮะ
กล่องเดียว
เออ คว้าบ อ่า ขอเหล็กหนึ่งอันนะฮะ เหล็กอยู่ไหนอยู่นี่ โอ้ยยังไม่ได้ไปขุดเหล็กเพิ่มเลยเนี่ย Flint and steel อยู่กับตัวผมใช่ไหม มา เดี๋ยวเราจะไปทำเอิ่ม
ที่ในหนังอ่ะ
หนังอยู่ในกล่องของบน เราจะทำเออไกลๆเลยนะ เพราะว่ามันแหลกมากนะ อาจจะทำแบบบนเกาะอะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งเราก็จะทำกันตรงนี้เลยเนาะ ขุดไปเลยนะ นะครับ อย่าวางผิดนะ ไม่มีผิดบอกเลย ถ้าวางผิดนี่ไม่มีผิดนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งใจนะ เอ๊บ นั่นไง กล้อง เอาไม่มีให้ด้วยที่โอเค เยี่ยม อยู่ทะเลทรายตรงฟาร์มวัว มานะฮะ เพราะว่า ไปจุดประตูนะ เดี๋ยวขนแกะมันไม่ครับ เอาเป็น ไม้อาคาเซียเลยนะ มาหรือยัง
ยังอยู่เว้ย
จะทำประตูในเธอเสร็จก็จะทำการเก็บ กันเลยนะ ขออภัยนะจะ ควร ลองแกะนี้กันแล้วกัน
ไม่มีต้นอากาเซียครับมึงปลูกไว้
ผมนี่แหละครับ
ตกใจไม่ที่ว่ามันอยู่ไกลกับกูนะ
อ่า ขอขุดไม้ตรงนี้หน่อย เอามาเดี๋ยวนี้ เอ้ย ตกตกตก เกือบไป ออฟซิเดียน อีกหนึ่งก้อน ขวาน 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 ขวานอยู่ไหน อ่า แล้วก็เราจะทำการจุดประตูเนเธอร์เลยฮะ เพื่อนๆฮะ ฉลองฮะ
หนึ่งสองสาม
เย้ อ่า แล้วก็สำหรับ part นี้ผมขอฝากไว้แค่นี้ก่อน งั้นก็ ไว้เจอกัน part หน้านะฮะ เอ่อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ